กว่า 45 ปีที่ Kamen Rider ได้โลดแล่นบนจอทีวีตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน ปี 1971 จนถึงปัจจุบัน โดยสร้างสรรค์จากความคิดของอิชิโนโมริ โชทาโร่ บิดาผู้ให้กำเนิด Kamen Rider ที่ได้รับความนิยมและการสร้างอย่างต่อเนื่องที่สุดชุดหนึ่งของญี่ปุ่น และในโอกาสนี้รายการ DataFile Kamen Rider ขอนำเสนอเรื่องราวของมนุษย์ดัดแปลงที่ปกป้องความสงบสุขของโลกมาตลอด 45 ปี เขาคือ Kamen Rider หมายเลข 1ตัวจริงของ Kamen Rider หมายเลข 1คือฮอนโก ทาเคชิ นักศึกษามหาวิทยาลัยโจนันที่มี IQ ถึง 200 และเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ของทาจิวาน่าเรซซิ่ง ในวันหนึ่งขณะที่เขาซ้อมแข่งมอเตอร์ไซค์จับเวลาอยู่นั้น อยู่ๆก็มีกลุ่มคนประหลาด ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ดักหน้าและดักหลังทาเคชิไว้ แต่ด้วยความสามารถการขี่มอเตอร์ไซค์ของทาเคชิ ก็สามารถขี่มอเตอร์ไซค์กระโดดหลบมาได้ และกลุ่มคนประหลาดนั้นก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป แต่เนื่องด้วยความสงสัย ทาเคชิจึงขับมอเตอร์ไซค์ตามไป ในระหว่างที่ตามไปนั้น ทาเคชิก็ได้ถูกใยแมงมุมประหลาดก่อตัวไว้และสลบไป เขาตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองถูกตรึงไว้ในสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง โดยมีกลุ่มคนประหลาดยืนอยู่ โดยกลุ่มคนประหลาดนั้นก็คือองค์กรช็อกเกอร์ องค์กรร้ายที่มีเป้าหมายเพื่อยึดครองโลก โดยการลักพาตัวมนุษย์ที่มีความสามารถด้านต่างๆ โดยดัดแปลงให้เป็นมนุษย์ดัดแปลง มนุษย์กึ่งไซบอร์กที่มีพละกำลังสูง ก่อนที่จะถูกล้างสมองเพื่อป้อนข้อมูลใหม่ให้รับคำสั่งโดยไม่มีข้อแม้จากช็อกเกอร์ และทำหน้าที่ยึดครองโลก และในตอนนั้นทาเคชิก็ถูกดัดแปลงโดยช็อกเกอร์ไปซะแล้ว และกำลังจะถูกล้างสมอง ทันใดนั้นไฟฟ้าก็ได้เกิดลัดวงจรขึ้น แต่ด้วยความแตกตื่นของนักวิทยาศาสตร์ขององค์กรช็อกเกอร์ ก็ได้ออกไปดูว่าอาจจะมีผู้บุกรุก และเมื่อไม่มีใครอยู่ ทาเคชิจึงพยายามที่จะใช้แรงที่มีดึงโซ่ที่ตรึงเขาเอาไว้ หลังจากที่หลุดจากโซ่นั้น ทันใดนั้นก็ได้มีบุคคลลึกลับปรากฏตัวต่อหน้าทาเคชิ ซึ่งบุคคลลึกลับนั่นก็คือ ดร.มิโดริคาวะ ฮิโรชิ ซึ่งเป็นอาจารย์ของทาเคชินั่นเอง และทาเคชิจึงใช้พลังที่มีพาดร.มิโดริคาวะหนีออกจากองค์กรช็อกเกอร์ ภายหลังทาเคชิได้รู้ว่าผู้ที่แนะนำทาเคชิให้กับช็อกเกอร์นั่นก็คือดร.มิโดริคาวะที่เข้าร่วมกับช็อกเกอร์ ในระหว่างที่ทาเคชิกำลังสับสนด้วยพลังของตัวเองนั้น อยู่ๆ ดร.มิโดริคาวะก็ถูกสังหารโดยปีศาจแมงมุมที่ช็อกเกอร์ส่งมาสังหารผู้ทรยศ โดยที่ทาเคชิพยายามที่จะช่วย และอีกด้านหนึ่ง มิโดริคาวะ รูริโกะ บุตรสาวของดร.มิโดริคาวะ ฮิโรชิ ที่ออกตามหาพ่อตามเบาะแสของทาจิวาน่าโทเบบอกมา เมื่อตามถึงที่เบาะแส เธอก็เห็นพ่อของเธอที่มีสภาพแยงมุมรัดตัวไว้อยู่ และมีทาเคชิพยุงร่างเอาไว้ ตัวที่เธอเข้าใจผิดว่าทาเคชินั้นเป็นคนฆ่าพ่อของเธอ และถูกปีศาจแมงมุมลักพาตัวไป ทาเคชิจึงรีบแปลงร่างเป็น Kamen Rider เข้าต่อกรกับปีศาจแมงมุม ด้วยพละกำลังและความสามารถทำให้ Kamen Rider สามารถจัดการกับปีศาจแมงมุมลงได้ ภายหลังทาเคชิก็ได้สามารถแก้ไขความเข้าใจผิดกับรูริโกะได้ เขาจึงตัดสินใจว่าจะใช้พลังที่มีต่อกรและทำลายองค์กรช็อกเกอร์เพื่อทำให้โลกสงบสุขอีกครั้ง โดยมีทาจิบานะโทเบ เจ้าของทาจิบานะเรซซิ่งและผู้ดูแลเรื่องต่างๆของทาเคชิ และทากิคัตสึยะผู้ช่วยของทาเคชิที่จะคอยช่วยเหลือ Kamen Rider ในการค้นหาช็อกเกอร์ และมีความสามารถในและทักษะด้านต่างๆ มากมาย ท่าแปลงร่างของหมายเลข 1นั้นมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน ในท่าแรกเป็นการขี่ไซโคลนและแปลงร่างในเวลาเดียวกัน และท่าที่ 2 คือท่าแปลงร่างที่เห็นในปัจจุบันโดยจะพูดว่า Rider Henshin หรือแปลงร่างเป็น Kamen Rider
ライダー変身。
ความสามารถของหมายเลข 1นั้นมีพละกำลัง เหนือมนุษย์หลายเท่าจากการดัดแปลง มีทักษะในการต่อสู้สูง เมื่อได้รับพลังลมจะมีพลังเพิ่มขึ้น มีท่าไม้ตายหลากหลายเช่น Rider Kick Rider Punch และ Double Rider Kick ที่เป็นท่าใช้คู่กับ Kamen Rider หมายเลข 2 ยานพาหนะของหมายเลข 1คือไซโคลนซุปเปอร์ไบค์ที่ถูกสร้างโดยดร.มิริคาวะและต่อมาถูกเปลี่ยนให้เป็นนิวไซโคลนมอไซค์ที่ออกแบบและสร้างโดยฮอนโททาเคชิและทาจิบานะโทเบ และล่าสุดกับเนโอไซโคลนมอเตอร์ไซค์คันล่าสุดของหมายเลข 1ที่จะปรากฏตัวในภาพยนตร์ครบรอบ 45 ปีอย่าง Kamen Rider หมายเลข 1ไอ้มดแดงอาละวาด ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับประวัติของ Kamen Rider หมายเลข 1ต่อไปผมมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะมาฝากกันเหมือนเช่นเคยครับ 1. Kamen Rider เข้าฉายในประเทศไทยในวันที่ 7 กันยายน ปีพุทธศักราช 2514 ในชื่อของไอ้มดแดงอาละวาด 2. คนไทยมักเข้าใจผิดว่า Kamen Rider นั้นมีต้นแบบมาจากมดแดง แต่ที่จริงแล้วต้นแบบจริงๆของ Kamen Rider ก็คือตั๊กแตน และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีไรเดอร์คนไหนที่มีแบบจากมดแดงเลย 3. ฟุจิโอกะฮิโรชิ ผู้รับบทฮอนโกทาเคชิ เคยประสบอุบัติเหตุระหว่างการถ่ายทำตอนมนุษย์งูเห่าคืนชีพ จึงต้องพักฟื้นเป็นเวลานาน ด้วยเหตุนี้ทางทีมงานจึงต้องสร้างไรเดอร์คนใหม่มาทดแทนนั่นก็คือ Kamen Rider หมายเลข 2 ซึ่งประวัติของ Kamen Rider หมายเลข 2 จะขอทำในโอกาสต่อไปนะครับ 4. ฟูจิโอกะ ฮิโรชิ ได้กลับมารับบทฮองโทแคชิอีกครั้งในเฮเซไรเดอร์ปะทะโชวะไรเดอร์และเรื่องล่าสุดอย่าง Kamen Rider Ichigo ในไทยได้มีภาพยนตร์เรื่องหนุมานพบห้าไอ้มดแดงที่ถูกสร้างโดยสมโภชแสงเดือนฉายและชโยภาพยนตร์ที่ออกฉายในปีพุทธศักราช 2518 ภายหลังถูกโตเอะฟ้องข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เนื่องจากนำคาแรคเตอร์ตัวละครไปใช้โดยไม่รับอนุญาต 6. ทาจิบานะโทเบ นอกจากจะคอยช่วยเหลือหมายเลข 1และเขายังช่วยเหลือไรเดอร์ตั้งแต่หมายเลข 2จนถึงสตรองเกอร์อีกด้วย Kamen Rider เคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ฉบับ reboot โดยใช้ชื่อว่า Kamen Rider The First และ Kamen Rider The Next แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้และคำวิจารณ์ โดยหนังได้เรท 18 บวกเนื่องจากมีเนื้อหาที่รุนแรง ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกร็ดเล็กๆน้อยๆของ Kamen Rider หมายเลข 1ในวันนี้นะครับ โดยการเลือกเรื่องที่ไรเดอร์จะมาเล่านะผมคือผมต้องดูซีรีส์ของไรเดอร์คนนั้นจบก่อนนะครับผมคือข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ได้ก๊อปจากไหนมานะครับ ก็ก๊อปมาอยู่บางส่วน แต่ก็ส่วนใหญ่จะนำมาจากซีรีส์ที่ผมดูเองนะ เพื่อว่ามันจะได้ไม่ไปซ้ำกับของนี่แล้วอาจจะมีความละเอียดกว่าสำหรับใครที่ขอเข้ามาก็ต้องรอดูผมจบก่อนนะครับสำหรับคนที่ขอเข้ามานะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์เพื่อติดตามคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่กับรายการ DataFile Kamen Rider สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let's go 輝く街ライダーライダー。